วันนี้ครอบครัวเราไปสวนน้ำกัน ก่อนออกจากบ้านน้องภูก็คือเตรียมตัวพร้อมมากเลยค่ะ ของก็คือเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย เจ้าเด็กสองคนนี้ก็เดินต้อยๆ ไปค่ะ ที่จริงแล้วเด็กสองคนนี้ก็คือมีเรียนพิเศษวันเสาร์ค่ะ แต่ว่าโดดเรียนไปกัน เด็กสองคนนี้พอรู้ว่าจะไปสวนน้ำก็คือยิ้มแฉ่งตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ โชว์ฟันตัวเองไปหนึ่งที บอกว่าตัวเองไม่มีฟันแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็คือนั่งตักพี่สาว บอกว่าให้โชว์ท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อย ท่าที่ได้ก็คือแบบนี้เลยค่ะทุกคน สักพักเดียวก็ถึงแล้วค่ะ สวนน้ำเดอะก๊องมารอบที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกัน หลายรอบแล้วแหละ มาถึงปุ๊บสองเด็กนี่ก็คืออยากลงเล่นน้ำเลยค่ะ น้องภูกับน้องตังก็รีบใส่ถุงเท้าเลยค่ะ เพราะว่าจะรีบไปใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ลงเล่นน้ำกัน น้องตังตังก็รีบใส่เสื้อของตัวเองเลยค่ะ แต่ว่าใส่ไม่ได้ เราก็เลยต้องมาช่วยน้องค่ะ ใส่แค่แป๊บเดียวก็คือได้แล้วค่ะ ส่วนฝั่งนี้แม่ก็คือเป็นคนใส่ให้น้องภูเอง พอพ่อกับน้องๆ ลงไปเล่นน้ำ พี่สาวเรากับแม่เราก็คือหายวับกันไปเลย หันมาดูอีกทีนึงพี่สาวก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วค่ะ พี่สาวก็เดินมาพร้อมกับของกิน ระดับเราก็คือต้องสวบแล้วค่ะ นี่เอาพริกไปเลย 1 เม็ด จุกๆ อร่อยจังฮู้ นั่งกินกันแป๊บนึงแม่ก็มาแล้วค่ะ แม่น่าจะไปถ่ายรูปมา ส่วนเรากับพี่กินหมดก็น่าจะไปเล่นน้ำกันค่ะ แต่ยังไม่ได้ทันลงไปเล่นเลย เจ้าสองเด็กนี้ก็คือขึ้นมาแล้ว สองคนนี้ก็จะไปเล่นปาร์ตี้โฟมกันค่ะ รีบถอดเสื้อชูชีพเลย แล้วก็จะไปเล่นปาร์ตี้โฟมกัน เจ้าสองเด็กนี่ก็คือวิ่งนำหน้าพ่อไปเลยค่ะ หลังจากนี้เรากับพี่สาวก็เลยไปเล่นน้ำกันค่ะ ขึ้นมาถึงปุ๊บแม่ก็คือเพิ่งซื้อพิซซ่ามาถึงเลยพอดี ที่นี่เขาก็มีให้เราจับรางวัลด้วยค่ะ ให้เราเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ในบัตรที่เขาให้มา แล้วก็เอาไปหยอดในตู้ค่ะ แม่เขียนเสร็จเรากับพี่สาวก็เอาไปหยอดในตู้กัน พี่ก็คือค่อยๆ หยอดไปทีละแผ่นทีละแผ่น สักพักเจ้าเด็กสองคนนี้ก็คือโผล่มาอีกแล้วค่ะ ทำท่าว่าโดนปีศาจจับไว้แล้วก็มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย มื้อเที่ยงของครอบครัวเราก็คือไก่ย่าง ไม่ได้ถ่ายตอนที่กินมาให้ทุกคนดูอะทุกคน ถ่ายอีกทีนึงก็คือตอนที่ทุกคนในครอบครัวกินกันหมดแล้ว ตอนนี้น้องภูก็อ้อนให้พ่อพาไปเล่นสไลเดอร์อยู่ค่ะ ว่าเออเล่นอีกหนึ่งทีได้ไหม พอขอร้องพ่อมากๆ พ่อก็พาไปค่ะ แต่นี่ก็คือซิ่งไปก่อนเลย ส่วนน้องตังๆ ก็คือไปเองคนเดียวเลยค่ะ แต่ว่าชุดน้องไม่ค่อยลื่น ก็เลยต้องค่อยๆ ใช้มือดันไป ตอนนี้ก็ถึงตาน้องภูกับพ่อแล้วค่ะ